สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเนาะแอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเนาะนะคะแอดก็จะทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราสรุปคร่าวๆนะคะลาวสตาร์ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะของวันที่3เนาะแอดได้สรุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าแอดกลัวคลิปมันยาวเกินเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกันนะคะ ก็คลิปสั้นแต่โฆษณายาวก็ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ โฆษณาเนาะนะคะ ขอบพระคุณมากๆเด้อ นะคะ สรุปคร่าวๆนะคะ เราเข้า 2 คู่นะคะ ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่หยิบยก 3 4 นะคะ รอบแรกเข้าไปเป็นแนวทางเนาะแล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ 2772 นะคะ เข้าไปเป็นแนวทางส่วนรอบ ลาว VIP นะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะเด่น 6 นะคะ ชุด 3 ตัวบนเนาะนอกนั้นหลุดนะคะแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ใครมีโชคมีลาภบ้างมีก้อยบ้างก็เรียกด้วยเด้อแอดจะนึ่งข้าวเหนียวไปกินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะแอดก็ได้ลงตัวเลขไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความเร็วเนาะคลิปเราจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบ ก็ต้องชอบนะเพื่อนๆจ๋านะคะเผื่อมาเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ เนาะบางครั้งเราไม่ชอบแต่ตัวเลขที่เราไม่ชอบอาจจะมานะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็รับไว้พิจารณาเนาะนะคะ ก็ขอให้ตัวเลขในนี้ออกมาแล้วกันนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลในแต่ละรอบไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามและทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันเนาะ นะคะ ที่สำคัญนะคะ หยิบจับคู่ไหนอย่าลืมไปกับทุกครั้งเด้อ6และ9ตัวตัวเดียวกันนะคะ ถ้าตาม 6 ขอให้ตาม 9 เนาะถ้าตาม 9 ก็ขอให้ตาม 6 ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะเขาตัวเดียวกันเนาะเพื่อนๆจ้า ก่อนจากกันเนาะแอดก็ขอกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ